สองเกมอ่ะบอดพี่ หลุดอยู่คนเดียวอ่ะกูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ สองเกมแล้วหลุดอยู่คนเดียวอ่ะ ถามแบบก้มรู้สึกกันนะครับ มันหลุดลูกเสือเปียเนี่ยมันเป็นยังไงมันไม่เคยหลุดนะ เรียกลูกเสือเปียเนี่ยนะครับไอ้กุ้งราวิดี เชื่อไหมพี่พลาด ไอ้ผมไทยนะ เดินทำไมลูกนี้โอ้โหอย่างพนัน
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้
บ้านแต่อภัย
กุ้งราชวิถียังไม่หมดนะครับ
มึงลอง มึงลองเอาเงินเขาบ้านมึงที่หาลอยนะ
เงินยังไม่หมด ขอแก้อีกนะฮะต้นพม่าครับ
เดี๋ยวเขาใส่อภัย ไอ้โยมบอยยิ่งขึ้นอย่างนี้หรอ นี่นะจะไว้ใช้เชียงเชียงเลยจะไปเชียงเออผู้เชียงแห่งสวย
มา ครับ ครับนี่ครับ ตอนนี้ครับแต้มแต้มได้เท่าไหร่ก็ ห้าต่อหนึ่งครับ แพ้ข้ามไม่มีหลังเท้านี่แพ้ขาดนะครับ ตอนนี้ต้องตามทุนนะครับ เสียมาเยอะแล้วนะครับกุ้งครับ ห้าต่อหนึ่ง เสิร์ฟดีครับยกขึ้นมา กุ้งราชวิถี ได้แต้มนะครับหกต่อหนึ่งครับ
ลาดตีเป็นเก่งมาก
ไม่หรอกไอ้กุ้งเนี่ยผมสังเกตส่วนมากซ้อมเดี่ยวมากกว่า มันบอกว่าซ้อมสองสองไม่ค่อยได้ซ้อมแล้วตัวนี้
โอ้แต่มันก็หยาบเกินนี่มันยืนอยู่เส้นแค่นี้
เหรอ
แล้วมันหลุด เอาง่ายเอาง่ายนะเซตแรกเกมสิบเอ็ดมันหลุดประมาณสิบสิบเอ็ดลูกอะเอา มันหลุดสิบเอ็ดลูกมันหลุดได้ไงคนเดียวสิบเอ็ดลูก
ครับมา มาเยือนสาทรนะครับ
น้องเฟิร์นดูอยู่ไหม ฮะ
ยังยังยัง
ถ้าดูอยู่ดูอยู่เรียกกันนะ
หกต่อหนึ่ง ต้นพม่าลากขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ครับ
มันไม่มีแรงไม่จะเดินเก็บตะกร้อเลย
ครับตอนนี้แต้มแต้มกูแต้มเท่าไหร่ อ่ะเราไว้น้องเราไว้ ก็ครับตัวนี้หนึ่งต่อหกครับ ต้นพม่านี่ก็สู้ดีจริงครับไม่ยอมเหมือนกันนะ นะแพ้ก็ต้องให้แก้เหมือนเดิมนะครับ โอ้ไม่เต็บ
ดูสิมันมันคือดวงเตวะ
อยากลากเตะเตะเป็นเหมือนเขาเหลือเกินเนาะโอ้
มัน มันมัน
ลากไปได้ก็
แกก็ลากได้นะ
ลากได้ไปตีหัว อยากรับลูกเสิร์ฟนะเน็ตบักเน็ตบอกว่าอยากรับลูกเสิร์ฟ
เน็ตมันเน็ตมันเดียวหอดไปหรอ
อ๋อมันมันถ่ายเดียวกับจันเจ้าบน
โอ้
ขา
เน็ตมึงเวทได้หรอเน็ต
ขาเดียวจันเจ้า
ว่าเตะสองสองสามสามเวทได้หรอ
เราถามว่าเดี่ยวกับแบงค์ไอ้โอภาษีไม่ไม่นะครับแต่ว่าเดี่ยวกับจันเจ้า โอ้ เมาเกาเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยเอ็กเอ็กโอวาซีแบงค์โอวาซีเงี้ยไม่สู้เหรอ
ไม่สู้หลบ
พี่แบงค์ไม่มีอะไรนะอ๋อพี่แบงค์สงสัยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อ๋อรู้กัน
แบบจะจะจะออกฝั่งไหนก็ได้
อ่ะแต้มแต้มได้เนี่ย หนึ่งต่อหกครับ หนึ่งต่อหกครับพรุ่งนี้ตั้งแต่เตะสองสองนี่แพ้สองเซตรวดนะครับ โดนไปเยอะนะครับ เดี๋ยวก็แพ้นะฮะไปแก้นะครับ
มือบอกตามมาได้
ไป
มือบอกตามมาได้
ได้
ผมว่าก็บอกตานี่
ได้แต้มนะครับสองต่อหกครับ
ก็บอกตานี่เบิร์ดขย่อม
ตาโหดกว่า
รู้ คนละเรื่อง
ใจ
คนละเรื่อง
ความสดเหนือมันมันมันปะกุ้ง
มันสดชื่นวะปรุงก็สดชื่นไหม เนาะ
กุ้งมันอวบ
ก็สดชื่นดูดิพวกนี้มันดึงเตะได้ไง ไม่ควรจะดึงเตะใช้พลัง
ถ้าถ้าถ้าถาม
ขนาดนี้ต้นเสิร์ฟนั่นเนี่ยมันดิ้นตาย
ถ้าถามมันนะถ้าให้แปลข้ามหัวนะไม่สู้ใครเลยไม่เป็นเลย มันก็ต้องเตะไงบอก
ไม่แต่ว่าเวทมัน แต่ว่าเวทเวทมันควรที่จะว่า
งงลงลูกเสิร์ฟฮะ
หยอด
ไม่อ่านทางครับ
เวทมันควรเวทมันนะควรที่จะแบบมีหัวมีอะไรเป็นเนาะ
มันลากเข้าดีอยู่ อ่ะนะครับตอนนี้สกอร์ครับ สองต่อหกครับ หกต่อสองครับ คงยืนคู่กับกระติบนะครับแพ้ท็อปจันลวดนะครับ สองเซตสามพันกว่าบาทนะฮะ คงก็โดนหารไปด้วยครับ หกต่อสองครับ สองต่อหก ไม่ผ่านนะครับ สามต่อหกครับ
ต้นเนี่ยสดอีหลีเลยครับ อีหลีเดียวไอ้ ในต้นเนี่ยทำมือได้มันบวกก่อน
แต่เดียวก็คนต่อมันหาแต้มนะเขาก็งงมา
คนละแบบกันคนละเชิง
หรือว่า เป็นอะไรบ่รู้
คนละเชิง
แต่ว่ามันยังคือสูงว่ะ
มันเนี่ยอยากลองของใหม่
กุ้งมัน
ถ้าเป็นตะกร้อแบบ ตะกร้อนะถ้าถ้าดินลูกเสือก็สิบอย่างมันจะดินเลย
เออ
แม่นบ่
ตื่นตื่น
แท็กซี่มาเจ๊ป่ะเนี่ย
ได้แต้มนะครับเจ็ดต่อสามนะแต่แล้วกุ้งเจ็ดสามเหรอ เจ็ดต่อสามนะครับ กุ้งล่าวิถีนะฮะเซตแรกนี่สู้ไม่ได้ครับ แต่ข้ามไม่มีหลังเท้าทั้งคู่ครับ
ค่าแท็กซี่เสียสองเสียละสองร้อยแม่ครับพี่
โดน มาข้ามฟรีนี่ดีขึ้นหน่อยครับ ดูครับ นะครับตอนนี้สกอร์ครับสามต่อเจ็ดนะครับ ต้องล็อกอย่างเดียวครับ
ตะกร้อแม่งตีตะกร้อเป็นตะกร้อเนี่ย
โอ้
แดงไม่ไง
เจ็ดต่อสามครับ ดีปีศาจนะครับปีศาจนะครับสรุปเรียงหน่อยนะครับ ว่าได้ไปรามอินทราไหมถ้าไม่ได้ไปผมจะได้โพสต์ลงที่เดียว
บอลรามอินทราเขาจัดเหรอไม่รู้เดียว
อ่าใช่เพราะที่วันพรุ่งนี้เห็นว่าจะเดี่ยวกับแบงค์ ที่ เขาก็ติดต่อมาเขาบอกว่าตกลงว่าพี่ได้เตะไหมครับจะได้โพสต์ลง ให้โยกกุ้งใครดีกว่านะครับเตะที่ราชวิถีสู้กุ้งไม่ได้ครับแต่เตะข้างนอกกินทุกสนามครับ สนามซ้อมใครซ้อมน้ำสนามซ้อมก็จะดีขึ้นหน่อยครับ โอ้โห
ไอ้ไว้เลย แพ้ตีหัวไหมโอ้มาสวย
โอ้ก็ได้นะ
แต่แบบนี้มันมันบ่เทคคือตะกี้นี่สังเกตป่ะมันตีหักเอาอ่ะมันใช้ลูกเก่าเอา
แต่ว่าเขา
มันตีมันเทคแบบทั้งตีหักทั้งสดเนาะลูกตีอ่ะ
ไปแล้วครับกุ้งนะครับ
แต้มอะไรล่ะ
แตกกระแตกง่ายเพราะกุ้ง
เอาสดสดอ๋อมันก็สด
แต้มแต้มแต้มกุ้ง สี่ต่อเจ็ดนะครับ ล็อกล็อกกุ้งล็อกไว้ล็อกไว้ เจ็ดต่อสี่ ปวดเขียว ปีศาจ เจ็ดต่อสี่ครับ
เฮ้ย
โอ้ลูกนี้ครับโอ้โห
ยังมีลูกก็มาหาแดกอยู่ลุงนี่
แปดต่อสี่เห็นไหม
มาลูกขึ้นเลี้ยวมา
ลูก เสิร์ฟนะต้องเดินไปนู่นกุ้งไปหาป๊อกภูกระดึงแล้วก็บุบวง
มันมันมันจะฮุบเร็ว
อ่าวงวงนี้กว้างมากเลยนะกว้างกว้างเลยนะ
มันจะลึก มันจะลงลึกเนาะ
ไปครับยังอยู่ครับ
ยอดไส้ยอดไส้ไป
โอ้เจ้ากุ้งไปแต่เงา นี่ไงปอนปอนเนี่ย
ไม่ต้องกลัวกัน
ไอ้ไอ้ติ๊บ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 
ไม่ต้องกลัว
บอกปอนดิ
ปล่อยปล่อยร่างกาย
บอกปอนดิ
กูจะเตะสามสอง ใครวะมีใครบ้างวะ
ล็อก
พี่ท็อป
ครับ
พี่ท็อป พี่ท็อป พี่ตุ๊กพี่ ต้น มึงกับกูอะเขาซ้อมให้ทีละพันมึงไม่มาอีก
เซตเซตละพัน
แล้วก็แปรข้ามฟรีต้นกับพี่ท็อป
อ่า
เมื่อกี้กูเสียไปพันแปดเอาไอ้ไอ้
ฟังเหลี่ยมนะปอนนะฟังเหลี่ยมนะปอน
พรุ่งนี้มาถ้าเตะ
พรุ่งนี้มาเลยถ้าเตะถ้าว่างไอ้ติ๊บยกให้ แปรข้ามฟรีต้นกับท็อป ติ๊บปอนนะครับแล้วก็แปรข้ามหัว
สามสอง
สามสองท็อป ตุ๊กนะครับ แล้วก็ต้น ฟังเหลี่ยมนะครับ
มันถ้าพี่ แค่นี้ก็เตะนะ บอกมันใหญ่บอกมันใหญ่ไปอยู่ไอ้บอกมันใหญ่ไปอยู่ฝั่งเหนือฝั่งใต้ครับ
อ่า ตอนนี้กุ้งนี่ต้องกลับบ้านไม่ได้ฮะกุ้งเพราะว่าโดนเยอะนะครับเตะสองสองครับ เราต้องตามทุนคืนนะครับยืนคู่กับตีโดนท็อปจันเชื่อ แลกข้างกับท็อปจันนะครับ กุ้งกุ้งแต้มแต้มกุ้ง แปดสี่ ดีครับเทพสวัสดีครับสวัสดีเจ้าบ้านนะครับ ไปฮะยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้โหเจ้าต้นนะครับโมโหครับ เตะใส่ใช่ไหมนะจัดไปอีกครับ พรุ่ง นี้มาเลยนะปอนพรุ่งนี้มาเลยนะ
กุ้งมันเสิร์ฟเป็นเหลี่ยมเดียวแบบเหลี่ยมสีมันตัดบาดบ่เป็นเลยมันหลอกกากบาดบ่เป็นไม่ได้เสือกเงาเหลี่ยมนี่หรอก
แมน อืม
ถ้าเหลี่ยมนี่ว่าทำงานนะ
มัน อ่านี่แหละ
แย่เลย
เพราะว่ามันเสิร์ฟมุมเดียวไงเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วก็
ก็มันไม่มีตัดแบบตัดทั่วสนามนะ
เขาเรียกว่ายืดอ่ะ
เนี่ยลูกแบบนี้สิผมมีลูกแบบนี้สิ
ผมเนี่ย ถ้าเวทแบบแบบนี้นะเวทว่าเวทว่า กลางกลางกลางเนี่ยผมผมผมชอบลูกเสิร์ฟอะไรแซมมา ไม่ตรงกลางมันเสิร์ฟอะไรก็ไม่รู้
อ๋อมีมีสัตว์ไม่เน่า
เสิร์ฟ เสิร์ฟกากากา
กากบาท
อ่านี่นแหละเสิร์ฟไล่ซ้ายไล่ขวา ตัดซ้ายตัดขวามันยืนกลางมันตัดตัดโคตรดีเลยอะแซมบางนา แต่นี้ถ้าเป็นถ้าเป็นกุ้งเนี่ยมันจะยืนอยู่ หนา
เอาเลยจับเอาเลย ว่าแต่เขาบอกแค่เขาเอาแค่
ได้ไหมแปดสี่ ดูนะ เสิร์ฟมันมันก็เสิร์ฟไม่ทำเนาะ
ต้นกลายเป็นเค้กไปเลยนะ แต่ที่ผมมีเวทดิ ต้นต้นเอว
สวัสดีโอเล่นะครับสวัสดีครับ
โอ้ดีจังปาดู
เตะได้ไงวะ
กูนี่กูนี่คือน่าจบคนจะว่า
กำลังเดือด
เปรียบโยกกับไอติ๊บนี่ครับเดี๋ยวเลยออกข้างในกันหรอ ล่องล่องตัวใส่เลย
ไม่เขาถามว่าเทพโยกติ๊บยืนคู่กับที่ว่าเตะกับต้นท็อปสู้ตายดิ
ไปสู้ก็ตายดิไม่สู้ก็ตาย
โอ้ยต้นมันสู้ตายวะเฮ้ย
ลูกเสือไม่มีรหัสไอ้กุ้ง
มันมันยืนตรงนี้
ลูกเสือมันดีนะแต่ว่า
เขาจับทางได้
สนามเนี้ยต้นไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะครับนะ ไม่ใช่ว่าเก๋นะอย่าไปอย่าไปลดเบียดแกมันนะอย่าไปประเมินมันต่ำไม่ได้สนามซ้อมสนามใครสนามมันนะพี่นะ แต่ถ้านู่นไปสนามต้นดิเอ้ยกุ้งดิถ้านู่นอ่ะ ข้ามแต่หัวก็ตายหรอก
ไอ้กุ้งกับไอ้เอฟ ถ้าซ้อมอยู่ที่สนามอ่าประชาประชากรนะ
อาสมพร
ไอ้เต้ต่อสองหนึ่งงงงงไหม แต่พอไอ้เต้ มันเตะเวทประมาณจีนเนี่ยมั้งตัวตัวเนี้ย
เดี๋ยวว่าที่เรายังยังพิสูจน์เองไม่ได้นะพี่ มาตรฐานยังมันห้อยสูงไม่ได้มาตรฐานยังไม่อยู่บนข้างบน
เต้นี่เต้นี่ต้องเดือกับจีน
รถเจ้าเนี่ยง่วงเจ้า
ดีครับดีแต้มแต้มแต้มก้ง ห้าแปด ก้ง ก้ง บางบางบางเทือลูกที่เองบอถนัดเป็นบอตรงกลางบ่บางเทือเขาแตกกับมีเด้แต่ว่าเจ้ายืนขวาขวากับมีแต่สายกับขวาเนาะ แมนคือบักติบานไหม ห้าแปด แปดห้าโอ้โหดูเดือดนะครับ
ของมันหาเกี่ยวมาก เห็นมันล่ำไงเวลามันมีสภาพมันเตะหน้าเกี่ยว แต่ถ้ามันมีสภาพเตะนี้
ยืน
เดี๋ยวมันยืนตรงมันยืนเปิดใส่ขวา
ยืน เห็นไหมน่านเห็นไหมล่ะหัวหัวหยอด โก้งเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโก้งเห็นไหมยืนยืนกลางเห็นไหม ไม่ไม่ใช่ว่ายืนมุมอย่างเดียว
ลูกมันวิ่งเร็วด้วย
บาง เขาอ่ะหลงเองอาจอาจจะไม่เคยทำมาแบบนี้ก็ได้เขาอาจจะหลง อ่านเห็นไหมเนี่ยอ่านเห็นไหม อ่า ไม่เป็นไรแต้มหนึ่งได้
โอ้ยแท็กซี่
ได้แต้มหนึ่งแล้ว
แท็กซี่เอ้ย บ้านงานเขาแล้ว
แลนพาครับ
อ่าโทษทีนะครับ เก็บลูกตะกร้อหลบตะกร้อไปด้วยนะฮะ ห้าต่อเก้าครับ ปาด เอาแล้วมันเนี่ย เจ็บเจ็บไม่กุ้ง ช้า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 น้องช้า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  กินน้ำน้ำกินน้ำกินน้ำ เจ็บบ่นั่น ตายเตะเป็ดเตะแทงปูนแล้วมันนี่ ช้าๆน้องช้าๆ ดีแล้วครับดีแล้ว อีกอีกสามเม็ดท่าน หกต่อเก้าครับ เก้าต่อหกหกต่อเก้าครับ เราเราเราต่อ
ว่าผู้สาวจะออกมากินไหว สาวจะออกมากินไหว
อ่ะนะครับตัวนี้ เก้าครับ อ๋อไปนะครับยกขึ้นมา ลูกนี้ โอ้โหเจ้าต้นนะฮะ โอ้เหมือนกันนะครับต้นพม่าครับ หกต่อเก้าครับ เก้าต่อหกหกต่อเก้า นะครับ เก้าต่อหก
เออตัดได้เลย
โอ้โหเอาล้ม
เกี่ยวซ้ายเฉยเลยแต่ที่มันจะล็อก ยังรอบ โอ้เนี่ยหลายตัว กำเงินหายได้พี่
หกต่อเก้าครับ
รอบนึงไม่เสียยี่สิบสองรอบ
จานติบนี่แหละครับนี่ครับ จานติบนี่แหละครับโดนไปพันกว่าแล้ว
พันพันเจ็ด พันเจ็ด
พันเจ็ดแล้วครับจานอาจารย์เกี้ยงเอาไปกินหมดแล้ว
เก้าเก้าเก้าต่อสอง เจ็ดสิบเอ็ด
ยืนคู่ยืนยืนคู่กุ้งราชวิถีครับ นำเก้าต่อสองเกมสิบเอ็ดแพ้
ไอ้เหี้ยเกมสิบเอ็ดแตกสองลูกอ่ะ เกมสิบเอ็ดแตกสิบสองลูกกูเลย
จานเตยจานเตย
เกมสิบเอ็ดแตกสิบสองลูกเงืดไหล
ลูกเสิร์ฟนะ เสิร์ฟแรงไปครับ ฮอก หกต่อเก้าครับ ออกก็จะไปเสิร์ฟกันอย่างนั้นน่ะ
มันไม่กินไงดื้อ
เมื่อย
ไอพี่หาเบียดมาเดียว หาคนเข้ามาเดียว
ได้สิมี คอยมีคนเดียวขนาดนั้นนะ นะครับไปแล้วครับ พม่า โอ้ย
มีห้าคน แต่ก็แต่ก็ซ้อมอาจจะซ้อมแต่ว่าซ้อมไม่ถึง ซ้อมไม่ถึง
ช้าๆน้องช้าๆไม่เป็นไรกุ้งช้าๆ
ทำไปเล่นนะสนามสาทรเวลาเขาเตะเขาเตะทั้งวันเลยนะ เหมือนแต่แอลเตะมันได้สิบยี่สิบเซต
ช้าอ่ะล็อกไว้ล็อกไว้
มาสอบ มาสอบสนามนี่มึงกินถึกแล้ว แต่ก่อนแท็กซี่มาแรกๆอ้วนยิ่งหายเลยตอนนี้แม่งอยาก แท็กแล้วเรียบ
โอ้แต่ก็
ฉลาด
ขาขาสายมันบอลบอลหลับนะเวลาคันเสิร์ฟ
ก็มั่นใจไง ไม่ต้องไปดิ้นหรอกเขารับ
เจ็ดต่อเก้าเอาไว้ไม่เป็นไรล็อกไว้
หรือว่ากล้ามเนื้อมันไม่ได้ กล้ามเนื้อมันเก่งอะไรหรอกดู กล้ามเนื้อมันแข็งเนี่ย
เจ็ดต่อเก้าครับ
กลัวเช็ดวะ
เก้าต่อเจ็ดนะครับ ลาดลาดวิถีก็เคยซ้อมหนักหนักอยู่นะวะ
ท้าย
ยอดยอด โอ้ยกุ้งไหมอ่านทางตะก็ ซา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 
ผมนั่นแม่งมีน้องๆมาถึง
เจ็ดต่อเก้า
พวกสามพวกหัวเปียกกินมันเลย
กินแล้วเนาะลูกเสือผมกินแล้ว
โอ้ยอยากไป
เก้าต่อเจ็ด บอลบอลเอ
ไม่ได้เสิร์ฟไปหาโตโตมันไปตรงๆเลยเลยก็ต้อง
กระติบเทนนะครับ ปกติก็เล่นฝั่งนี้ครับ เก้าต่อเจ็ด เห็นไหมยืนยืนให้ให้ปฏิยืนกลางไง ยืนยืนกลางเสิร์ฟบ้างอย่าไปยืนมุมบ่อยๆเขาจับทางทางลูกเสิร์ฟ สิบต่อเจ็ด โอ้ลูกลูกนี้สวยครับ ลูกนี้เสิร์ฟสวยเลยนะ
ครับคนเดียวอยู่แล้ว
เจ็ดต่อสิบนะครับกุ้งงาบงาบนะกุ้งเหนื่อยครับ โอ้แต่ก็ แปดต่อสิบครับ เอาเราไว้เราไว้อยู่ในเกม โอ้สู้ตายครับ
ก็เดียวนะมันหลังไม่ต้องเดินสายไปถึงชิดบางพีอะไรแบบไปไปถึงสนามขอจงขอเจ็บอยู่ฝั่งทนนะมีเยอะแยะ แค่นั้น
สดด้วยอุปกรณ์สด
ฮะ
สด
โอ้ย อยู่ฝั่งทนอยู่ฝั่งอันอยู่อันใครยังก่อน
มาสาทรเนี่ยบอกแม่กระเดียวให้มัดมัดมือแล้ว
สาทรนี่คือสาทรมาตามกว่าสิบคน
เสือ
พูดเลยว่าไอ้แม็กไอ้หนึ่งไอ้แม็กไอ้หนึ่งต้นไอ้แอม ไอ้ปี้ แค่แค่ชุดนี้ก็หกกินคน
แปด แปดต่อสิบครับ หมดสภาพครับเก้าต่อสิบ เก้าต่อสิบกุ้งไม่น่ารอดนะครับ สภาพไม่ได้หรือยังไงไม่ทราบนะฮะก็เคยเล่นดีนะแต่ว่าฝั่งนู้นดีกว่านะ เก้าต่อสิบนะ เก้าต่อสิบครับ
โทษใครไม่ได้มันไม่มีสภาพอ่ะก็นึกว่ามันโสด
เก้าต่อสิบนะครับ
เนื้อตัวมันไม่ได้ ก่อนอื่นลดน้ำหนักก่อน
พุ่งสภาพไม่ได้เลยฮะ ก็ถือว่าเล่นดีแล้วนะครับฟิตอยู่นะครับกุ้งบอกนะครับแต่ว่าคิดว่าเขาไม่ดีนะฮะกุ้งบอก
ไม่ใช่ไปจะเตะสองเซตเราได้เงินนะพี่นะ มาสาทรโมเมนต์เตะสองเซตสิได้เงินเตะมึงต้องเตะสิบเซตแล้วเซตละสองร้อยมึงต้องเอาให้หมด
อ่า อ่าถูกต้อง
ร้อยได้ใช่ไหม ได้เสียงไหนเนี่ย เราอ่ะ เท่
สิบเอ็ดต่อเก้าครับเหลือแต้มเดียวนะครับกุ้งลาวิถีครับ
ยิ้มจะมาแล้ว เพิ่งเสือที่ล่ะ
ช้าๆกุ้งกุ้งขอขอช้าช้า เม็ดเดียวเกมครับ โอ้โห เก้าต่อสิบเอ็ดนะกุ้งกุ้งมานี่ เอาลองน้องเหลือเขาเหลือสามแต้มเราเราเหลือแต้มเดียว เราต้องล็อกลูกเสิร์ฟไม่เป็นไรเพราะว่ารู้อยู่ว่าว่าว่าเหนื่อยไปไปเตะสองสองแล้วไงแต่ไม่เป็นไรเหลือ
หาเหลี่ยมเตะแนวไหนง่ายกว่า
เรามาดูว่าเขาจะกินเราไหมสาม เราเราต้องล็อกให้อยู่ดิ
เข้าใจเข้ามา เวลาเวลามันเวลาร่างกายมันไม่ไหว
ต้องล็อก เออช้าๆเขา ช้าๆเขาเสิร์ฟมาไล่ไล่ซ้ายไล่อะไรก็
นิสัยเป็นนิสัย
ไม่ได้ ล็อก
เอาใจเข้ามาตะกอนมันสูงอ่ะ ร่างกายมันไม่ได้แต่ใจมันได้
เรื่อง เรื่องอื่นอย่าไปคิด <laughs> เก็บไป
ไม่ไม่ต้องไปเปลี่ยนกินเลยนะไม่ต้องไปเปลี่ยนกินนะมึงกลับมากินเดิมได้แล้วไอ้เหี้ย
หนา ข่าวอ่อนวัดนะฮะ
แท็กเอาแต่ตั้งใจ
ไกลแล้วไกลแล้ว
สวย เราซ้ายขวา
ไอ้
ตั้งใจตั้งใจ เบิดเบิดทักเดียวเนี่ย
หมดสภาพ
โอ้ย ตะกร้อแม่มันอายุเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันหมดเลย
ยี่สิบต้นต้น
โอ้ยเด็กใหม่ยี่สิบปี
ต้นโก้งโก้ง ช้าๆนะช้าๆกิน กินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอย่าไปเร่งพัดหานะมึง ชิบหาย
ยี่สิบปีเนี่ย
เรียก
โอ้ยเฮียนี่แค่
เรียกไปต่อหาหาซีกับกับกระติบนี่นี่
เอาจะได้เรียนน้ำหมดเลย
ไป กอยอที่สุดัก แอบเล่นกับกระติบนะครับไม่กล้าบอกมันกลัวมันกดกดดัน เดี๋ยวไว้น้องสามเม็ดพุ่นน่ะ
อะไรหมูเก็ตให้เป็นธรรมชาติเวลาที่พี่ สบายสบาย
โอ้แต่ว่า
เย็ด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 เค
ไม่เดียวครับ เจ็ดสิบเอ็ด
มันมันเก่งอยู่เนาะ อยากหายแล้ว เล่นสบายสบายโดยบาย
โอ้ยถ้าพลิกกลับมาเป็นเช่ ซาซาในกรุงซาซาน้องดีแล้วน้องซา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 
รู้อยู่ว่ามึงจะเสือไปซ้ายมึงก็ตั้งใจเสือ
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ ไม่เดียวเกมครับ โอ้ ไม่เกมนะครับ
ดี
งง
ข้านอกมาเลยดิผมเบิร์ดมันมักหลิงข้านอกได้เป็นคนดี
เอา ไม่เกมนะครับสิบเอ็ดต่อสิบนะฮะ ลุ้นระทึกเลยนะ เกมครับโอ้โหเกือบตายครับ ต้องเกือบจะไม่รอดนะฮะกรุงราชวิถีครับ เหมือนจะใสนะครับแต่ที่ไหนได้ตัวเองไม่มีสภาพ
มันไม่ได้เดียว
นะครับ
ตายตาย ไงครับ